โอ้ย ทูน่าทูน่า เดือดจัดเดือดจัด โอ้ยดูดิ เพียบเลย เอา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  ถอยได้ถอยโดนถอยได้ถอยโดน โอ้เดือดจัดครับทูน่าทูน่า โคตรเดือดแล้วดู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 โอ้โห ยังเดือด กัดไหมเนี่ยโดนไหม โอ้ยยังเดือดเลยดูดิ
โอ้ยนู่นนู่นตัวใหญ่อยู่นู่น
โอ้ย
ตัวใหญ่อยู่นู่น
เดือดเดือดจัดเดือดจัดดูดู โอ้ดีนะครับทูน่าสัตหีบ ดูครับดู ฝูงแม่งยังใหญ่โคตรใหญ่เลย ดูครับดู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  โอ้ยเดือดจัด ดูครับดูทูน่า โอ้โห เดือดจัดครับเดือดจัด กระโดดชิบหายแล้วด้วยนะ โอ้โหอย่างเดือดครับอย่างเดือด อย่างเดือดครับดู ดูครับ เดือดจัดเดือดจัด โอ้ข้างหน้าด้วยนะฝูงใหญ่มาก ฝูงซ้ายมือฝูงซ้ายมือ เนี่ยข้างหน้าเลยซ้ายมือนี่เดือดเลยนี่ โอ้โหดูใกล้ๆเรือนี่นี่ ซ้ายมือซ้ายมือเนี่ยใกล้ๆเลยนี่ โอ้โหอย่างเดือด ดูครับดู โอ้โหเดือดดาล ดูครับดูทูน่า โอ้โห เดือดจัดครับเดือดจัด กระโดดชิบหายแล้วด้วย โอ้โหอย่างเดือดครับอย่างเดือด อย่างเดือดครับดู ดูครับ เดือดจัดเดือดจัด โอ้ข้างหน้าด้วยนะฝูงใหญ่มาก ฝูงซ้ายมือฝูงซ้ายมือ เนี่ยข้างหน้าเลยซ้ายมือนี่เดือดเลยนี่ โอ้โหดูใกล้ๆเรือนี่นี่ ซ้ายมือซ้ายมือเนี่ยใกล้ๆเลยนี่ โอ้โหอย่างเดือด <laughs> ดูครับดู โอ้โหเดือดดาล ก็สวัสดีครับผมผมจยุทธสัตหีบนะครับ อย่างที่ผมได้โพสต์ไปในสื่อโซเชียลนะครับในสื่อ Facebook เรื่องเกี่ยวกับฝูงทูน่านะครับฝั่งทางโซนภาคตะวันออกนะครับเขตอ่าวไทย ของอำเภอสัตหีบนะครับถือว่ายังอุดมสมบูรณ์นะครับเพราะว่าสมัยก่อนๆนู้นเลยนะครับยังไม่มีทูน่านะครับเข้ามาในพื้นที่ทางอ่าวไทยเลยนะครับ เพิ่งจะมีมาหลังๆประมาณ สามสี่ ปีนี้ ถือว่าพื้นที่เริ่มอุดมสมบูรณ์นะครับเริ่มกลับมาอุดมสมบูรณ์แล้วนะครับเพราะว่าปลาค่อนข้างจะเริ่ม มีมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่แต่ทูน่านี่เพิ่งจะมาจริงๆนะครับเพิ่งจะมาได้ สามสี่ ปี แต่ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับแต่บางบางบาง บางกลุ่มเขาก็ไปเรียกปลาโอดำ นะครับบางคนก็เรียกลองเทลอะไรก็แล้วแต่นะครับผมมันก็คือทูน่านี่แหละครับทูน่าครีบเหลืองพูดง่ายๆนะครับ แต่ถือว่าโอเคนะครับไซส์ค่อนข้างดี นะครับเริ่มเริ่มเริ่มจะมีความอุดมสมบูรณ์แล้วเริ่มจะมาวางไข่เริ่มจะ มาหา หาฝูงหาฝูงลูกลูกปลามาล่าเหยื่อแถวแถวพื้นที่นะครับแถวพื้นที่โซนทางสัตหีบเยอะนะครับ ทาง สัตหีบก็จะมี ติดติดกันที่เจอพบเจอนะครับทูน่าก็จะมีอยู่ที่ทางหมู่เกาะแสมสารนะครับทางแสมสารเลยแล้วก็มาทาง สัตหีบ ส่วนถ้าหลุดจากสัตหีบไปก็จะเป็นทางบางสะเลหรือจะเป็นทางพัทยาก็จะมีหมู่เกาะลิ้นนะครับ ที่ยังพบเจอเป็นพวกฝูงลองเทลฝูงทูน่านะครับผม ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับอุดมสมบูรณ์ก็อยากให้ฝาก พี่ๆนะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือตกปลาก็ดีนะครับหรือว่าเป็นพวกเรือกลุ่มประมงนะครับเขตพื้นที่ หวงห้ามนะครับในเขตพื้นที่เขาห้าม ห้ามทำการประมงหรือห้ามลงอวนอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ฝากฝากฝากนะครับฝากฝากพี่ๆนะนะช่วยกันนะครับเราจะได้มีปลานะครับไว้ ให้นักท่องเที่ยวหรือ พวกเรานะครับได้กินอยู่กินไปนานๆนะครับเขตไหนก็ห้ามล่าเขตไหนก็ห้ามทำการประมงก็ยกเว้น